สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ เกือบลืมนะครับทำเกือบเสร็จแล้วครับ นึกได้ว่าลืมรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชม มาชม จอบที่เราทำทางการเกษตรนะครับท่านผู้ชมมาดูครับ จอบแบบนี้นะครับ บางครั้งเราทำการเกษตรเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอกคุณผู้ชม นี่ความยาวของเขาดูครับ ทั้งหมดนี้โอ้โหคืบกว่าๆนะครับ มันคล้ายๆมันหนักแล้วมันต้านนะครับ เวลาเราขุดดินเขาเรียกว่า ไม่ได้ขุดจริงจังนะครับคล้ายๆว่าเราไปดาหญ้านะครับ ดาหญ้า ที่ผมเคยทำก็ดาหญ้าต้นไม้อ่อนนะครับ ต้นไม้ปีนี้นะครับ มันต้องดาหญ้ามันไปใช้อย่างอื่นก็ ไม่สะดวกมือถอนก็ไม่สะดวกครับ ต้องจะใช้พวกจอบแบบนี้ครับจอบใหญ่มันหนักครับท่านผู้ชม หนักแล้วทำยังไงครับท่านผู้ชม เรามาตัดครับ ตัดเหลือแค่นี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตัดเหลือแค่นี้ ประมาณสัก1 คืบได้ครับเนี่ยครับ เอาคืบเราว่าแล้วครับ1 คืบนี่ครับ หน้ากว้างก็หน้ากว้างก็ประมาณสัก หน้ากว้างก็ เอาฝ่ามือเรานี่แหละครับนี่ครับ ฝ่ามือนะความกว้างก็เอานี่นะครับ หน้าแป้นมืออย่างเราเนี่ยมาวัดอย่างนี้เลยครับ วัดอย่างนี้เลยครับ ถ้าแบบนี้ เขาจะดาหญ้าสบายครับ ดาหญ้าแบบว่า งานจะได้ไวครับ แล้วก็ด้ามมันก็ใช้แบบนี้ครับ เขาเรียกว่า เทป พันสายไฟครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ใส่บ่อยๆครับ มันเทปพันสายไฟมันจะไม่ลื่นนะครับ มันจะมีเป็นป้องเป็นป้องเป็นป้องนะครับ มันไม่ลื่น แต่ถ้าทำเป็นท่อ PVC นี่มันลื่นนะครับ แบบนี้มันไม่ลื่นครับทำบ่อยๆครับ นี่ป้องกันเสี้ยนนะครับ มันไม่เสี้ยน ถ้าแบบนี้เพียวๆแบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะมันมีเส้นมีหนามครับ มันจะโดนมือเราครับ ด้ามแบบนี้เราซื้อนะครับ สั่งซื้อบางครั้งมันก็เวลาทำก็เสียเวลานะครับ แต่หาไม้ก็บางครั้งก็ เป็นไม้ไผ่ก็บางครั้งก็หายากมั้งครับ ถ้าซื้อมันง่ายครับท่านผู้ชม ถ้าอยู่ตะปานเขาก็หาง่ายนะ ถ้าอยู่ในเมืองแบบผมก็หายากครับ เราต้องทำแบบนี้เราทำเป็นวันนะครับ หาไม้ยากครับ ถ้าไปซื้อง่ายครับ แล้วก็มาแต่งแบบนี้เอาครับ เทปพันกาวพันสายไฟเพื่อไม่ให้โดนพวกเสี้ยนหนามนะครับ แล้วมาตัดครับมาตัด ออกแบบนี้ครับ ความจริงมันประกอบแบบนี้คุณผู้ชม นี่นะครับ มันประกอบแบบนี้ เรามาตัดครับ ใช้ตัวไหนตัดครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไฟเบอร์บางๆนะครับ ลูกหมูบางๆนี่แหละครับ ลูกหมูบางๆใช้บางนะครับ ใช้ของดีหน่อยยี่ห้อดีหน่อยครับ ใช้มากิต้าหรือบอสก็ได้ครับ ของบางๆที่เขาสไลด์ สำหรับตัดเหล็กนะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ มา เจียด้านข้างครับนี่ครับ เจียด้านข้าง ถ้าลับมีดหรือเขาเรียกฝนมีดเอาตรงนี้ฝนนะครับ ลับแบบนี้ครับ เราลับให้ดูครับ เริ่มรับแล้วครับ ถือเรียบร้อยครับ แบบนี้ก็ รับด้านข้างนี่ครับด้านข้างมาให้มีคมนะครับท่านผู้ชม ก็ ไม่ให้มีคมเดี๋ยว แต่ความจริงถ้าเรา ใช้กับดินคมก็หายไปนะครับแต่ก็ถ้าให้เขาเรียบร้อยหน่อยครับ เดี๋ยวมันจะบาด เวลาเราจับเราอะไรมันจะบาดมือเราได้ครับต้องรับคมครับ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ไอ้ตัวนี้ก็ มาหาอะไรมา จากตัวนี้ก็ตัดเหมือนกันครับเพื่อ เราจะมาใช้งาน เกี่ยวกับ ดาหญ้าการเกษตรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ต้องมาแต่งครับ แต่งเพื่อให้เขาสั้นลงมาสักหน่อยครับ1 คืบเนาะ1 คืบ เดี๋ยวเราจะคงจะตัดให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ายากไหมครับคงไม่ยากครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราวัดก่อนครับ นี่ก็ลากเส้นมาครับลากลงมาเลยครับ เหลือไว้ประมาณสักครึ่งนิ้วพอครับตรงนี้นะครับ เอาไว้ความแข็งแรงครับตอนนี้ครับ นี่ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะลองตัดดูครับว่า เราจะทำได้ไหมครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยไป1 อันครับ เอาลองดูครับ วันนี้ได้เห็นจริงแล้วครับตอนเช้าผมลืมรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับเอานี่มีของเล่นอยู่ครับมีอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมถ้าถามว่าสวิตช์นะครับทำแบบไหนครับ ถ้าสวิตช์ตรงนี้มันทำสวิตช์แบบไฟฟ้าครับเราสามารถกดปล่อยกดปล่อยได้ครับเหมือนเรา ขับรถยนต์นะครับนี่ครับ เราแต่งไทยครับ เผื่อเขาสะดุดปั๊บเราก็ปล่อยมือ มันก็ทำความไม่ความเสียหายให้เรานะครับเราแต่งเอาครับท่านผู้ชมนี่ครับดูหน้าตาท่านผู้ชมไปแต่งได้นะครับ มันจะมีสวิตช์แบบนี้ครับสปริงแบบนี้นะครับของระบบไฟฟ้านะครับของไฟฟ้านะครับเนี่ย มันเร่งได้ครับ แล้วเราก็มาตัดด้านนี้ ด้านข้างนี้นะครับ เราต้องหาวิธีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า หนาครับ <laughs> คิดว่าหมูไม่หมูครับหนาครับหนา ใช้เวลาครับผู้ชมเดี๋ยวครั้งนี้เรา ค่อยว่ากันใหม่ครับเดี๋ยวตัดครั้งนี้ก่อนครับ ตัดทีละหน่อยทีละนิดละนิดนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วครับ พยายามหน่อยครับ ยังไงก็ต้องสำเร็จครับท่านผู้ชม กำลังหามุมอยู่ครับมันจับยากครับผู้ชม จับด้ามดีไหมครับด้ามมันไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับผู้ชม ต้องเปลี่ยนด้ามใหม่ครับด้ามมันก็แก๊กก็แก๊กแบบนี้ ผมยังหามุมไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม นิดเดียวครับผู้ชมพยายามหน่อยครับ มันสะดุดมันสะดุด ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม โอ้อันตรายครับ หามุมอยู่ครับ จับแบบนี้น่าจะได้เนอะลองดู อย่างนี้ได้อยู่ครับ เราพยายามตัดสำเร็จครับท่านผู้ชม ต่อไปก็เป็นการแต่งด้านข้างครับ เราแต่งด้านข้างเลยครับ ไหนๆก็จับตรงนี้แล้วครับ แต่งเลยครับ มันมีคมครับ หนาครับ เป็นเหล็กหนาใช้เวลาหน่อยครับ ใช้เวลาอยู่ครับท่านผู้ชม ใช้กินเวลาเยอะครับเดี๋ยวผมต่อคลิปมาท่านผู้ชมครับ เราเกือบเสร็จแล้วครับผู้ชมทีนี้เราก็มาแต่งด้านข้างครับ แต่งให้มีคมด้านข้างครับมีคมด้านนี้ก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นว่าเราแต่งเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาแบบนี้ก็สามารถที่จะไปดา หญ้าได้สบายครับเพราะหน้ามันแคบนะผู้ชมหน้ามันแคบแบบนี้มันจะเบามันจะไม่เสียกำลังเรากำลังแขนเราครับ นี่แบบนี้ก็ คุณผู้หญิงก็ทำได้ครับถ้าผู้ชายก็ทำดีครับ จอบแบบนี้เรามาแต่งเอาครับซื้อมาแต่งมันถ้าหาว่ามีขายผมว่าไม่มั่นใจว่าจะมีขายไหมครับแต่มีขายก็บางครั้งเขาก็ ถ้ามีขายแล้วก็ ก็ดีครับไม่ต้องมาแต่ง <laughs> แต่ผมมาดูแล้ว ที่ขายเขาบอบบางมากครับ ท่อนนี้เขาไม่ได้หนาครับเขารูเขาเล็กนิดเดียวครับ ดูไม่แข็งแรงก๊อกแก๊กครับถ้าแบบนี้แข็งแรงครับสามารถที่จะ ไปต่อด้ามเหล็กได้ครับ เชื่อมเข้าไปเราต่อด้ามเหล็กนะครับผู้ชม แล้วก็ เดี๋ยวผมคงจะทำด้ามใหม่ครับผู้ชมทำด้ามใหม่ แล้วก็ คงจะมีไว้เท่านี้แล้วครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ ได้2อันครับได้2อัน วันนี้เราได้2อันเดี๋ยวเราทำด้ามกันครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม นี่ครับ
กินกับเจ้า มีมะเขือมาแตง ข้าวโพด
นี่ยังเอ่ย พอแล้ว
ยูทูบอยู่
โอ้ ผมลืมตัดภาพไปเลย เอาไว้เท่านี้นะครับผู้ชม
เจ้า มาหน้า
คงจะลำลาไว้ท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ บ๊ายบายครับ ดีคุณพี่เอาสินค้ามาขาย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ฮัลโหลฮัลโหล test เสียง test เสียงว่าเสียงเข้าหรือเปล่า ไม่ใช่อะไรหรอกครับถ้าเสียงไม่เข้าใน เสียวิดีโอแล้วครับคุณผู้ชม test เสียงเข้าหรือเปล่า